อันนี้นางเอกเก่าของแม่ประยูรนะคะหวังเต๊ะนะคะก็จะมาร้องไว้อาลัยนะคะให้กับคุณพ่อปรีชาพุ่มสาย
ค่ะ
สักนิดหน่อย
ก็ ให้คุณแม่รับฟังด้วยนะคะเพราะว่าเพลงนี้ร้องให้กับคุณพ่อโดยเฉพาะเลยนะคะ คุณพ่อปรีชานะคะ
ค่ะเริ่มเลยค่ะ
เมื่อเราเกิดมาเป็นกาย จะทำดี กันสักเท่าไร ก็ไม่มีใคร ให้พร จะเห็นคุณบ้างก็หรือเปล่า เขาจะเห็นคุณเราตอนเมื่อเข้ากองฟอน โอบุลันควัน โอบุลันควันเอ่ยอะไรเลยแลหาย เร่งแต่เสียงเรไร ก้องอยู่ในดงดอน
ทั้งนกไม้ไก่กาก็ไม่ชลาลอยลม
หนาวน้ำค้างพลังพรมให้ทุกระทมทอดทอน
มาลงพึงคำนึงคิดนึกถึงชีวิตของคนเรา
เมื่อรอดวายตายเปล่าต่างหันเข้ากองฟอน
ไม่พลิกฟื้นคืนหลังเหมือนเมื่อดั้งเดิมมา
โอ้อนาถวาสนาของผู้ที่ลามวยมอน
เมื่อเรากำเนิดเกิดเป็นกายไม่มีอะไรติดมา
พอถึงวันสัญญาก็ได้แต่พาร่างจร
จะเอาอะไรไปไม่ได้ต้องทิ้งไว้เบื้องหลัง
ให้ลูกบ้างหลานบ้างให้คนข้างหลังแบ่งทอน
จะเหลืออยู่ก็แต่น้ำลูกหลานก็จะตามกันติดมา
มายืนเช็ดน้ำตากันอยู่ที่หน้ากองฟอน
แต่เหลืออยู่ก็แต่น้ ลูกหลานก็จะตามกันติดมา
มายืนเช็ดน้ำตากันอยู่ที่หน้ากองฟอน
วันนี้ฉันได้มาที่งานชาปนกิจ
ขอไว้อะไรกับพ่อปีชาผู้ญาติมิตรผู้ดับจิตจากจร
พ่อปรีชาผู้ล่วงลับดับขันนะถ้าดวงวิญญาณยังล่องลอย
มาฟังประพันธ์ฉันสักหน่อยจะกล่าวถ้อยสนองกลอน
ถึงไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติถึงไม่ใช่มิตรก็เหมือนมิตรแน่
อันดวงวิญญาณและชีวิตที่หลับสนิทนิ่งนอน
ถึงตัวฉันตายภายหลังลูกหลานก็ยังวุ่นวาย
สละทรัพย์จับจ่ายจนสู่ในเชิงตะกอน
เพราะตัวของข้าพเจ้าเมื่อถึงคราวตัวตา
ผีจะไหมหรือไม่ไหมยิ่งคิดไปยิ่งสังหรณ์
ย โอ้ป่าช้าเจ้าข้าเอ๋ยใครๆก็เคยเกลียดกลัว
เป็นดินแดนที่แสนจะน่ากลัวแต่แล้วก็ตัวต้องไปนอน
ใครแล้วจะหนีไปจากความตายนั้นพ้น
ใครผู้ดีมีหรือจนก็ย่อมไม่พ้นมวยมอน
ก็พูดถึงเรื่องเป็นเศรษฐี ดวงฤดี ก็แจ่มใส